เจอกันใน Live พักครึ่งนะครับของเกมนะครับเชลซีกับบาเยิร์นนะครับก็จบด้วยบาเยิร์นนำ สองหนึ่ง นะครับแต่ต้องบอกว่ารายละเอียดของเกมเยอะมากนะครับรายละเอียดของเกมเยอะมากเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาพร้อมกันแล้วมาว่ากันทีเดียวนะฮะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะฮะอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ ก็ ว่าถึงเกมนี้หน่อยฮะโอลิเซ่ดีครับดีแต่ว่าถ้าไม่ใช่คูคูเรย่าเราโดนหนักกว่านี้นะครับเราโดนหนักกว่านี้ต้องใช้คำนี้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาพร้อมกันนะครับ ว่ากันถึงรายละเอียดของเกมเกมนี้เป็นไปอย่างต้องใช้ว่าเป็นไปอย่างที่คาดจริงๆว่า เกมรับทั้งสองทีมไม่ดีทั้งสองทีมเลยนะครับวัดกันแค่ว่าใครจะมีความผิดพลาดมากน้อยขนาดไหน นะฮะใครจะมีความผิดพลาดมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เอาจริงลูกแรกเนี่ยก็จะว่าไปเราก็มีความผิดพลาดถ้าถ้าเราไม่ได้มองย้อนจากจากจังหวะที่เอ่อเราเสียฟรีคิกนะ ที่เราปล่อยให้ให้เขาได้ครอสบอลผ่านทะลุ สองสาม ด่านเนี่ยถือว่ามีความผิดพลาดสำหรับเราด้วยนะครับอ่ะรายละเอียดเยอะมากนะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆไปแล้วกันเพราะว่ามีเวลาประมาณสิบห้านาที นะครับคือเราเริ่มต้นมาเนี่ย เรา press ใส่ใครใครอยาก donate นะครับสนับสนุนค่ากาแฟ Super Sticker Super Chat Super Thanks ได้คือเรา press ใส่ตั้งแต่ห้านาทีแรกซึ่งเป็นรูปแบบที่เราเล่นเหมือนตอนเปเชซึ่งซึ่งทำได้ดีครับโดยที่พาวเมอร์ยืนสูงแล้วให้แล้วแล้วก็พยายามมี pressing สู้กับ ทางฝั่งเขาจริงๆจริงๆสูตรสำเร็จของเชลซีเนี่ย ใครเห็นลูกที่เอนโซ ฟ r นันเดสจับบอล บ้างครับเห็นปะใครเห็นแล้วกดใครเห็นเหมือนกันกดหนึ่ง ลูกที่เอนโซ ฟ r นันเดสจับบอลแล้วคอลลาร์ดไลเมอร์เข้ามาบล็อกอะลูกนั้นน่ะคือลูกสูตรสำเร็จเชลซีเลย ลูกนั้นคือสูตรสำเร็จเชลซีเลยลูกนั้นน่ะคือถูกต้องเลยถ้าเข้าไปเนี่ยคือคือเหมือนเกมเป๊ะเชเป๊ะแต่ว่าเอนโซ ฟ r นันเดสจังหวะนั้นน่ะมันช้าอันนี้ต้องพูดตรงๆมันช้ามันไปจับบอลเงื้อง่าราคาแพงไปหน่อยแต่เอนโซมันเป็นนักเตะสไตล์นี้อยู่แล้วมันเงื้อง่าราคาแพงในเขตโทษอยู่แล้วซึ่งมันก็คงจะต้องไปปรับอีกทีอ่ะเอ่อแม่งเข้าสูตรเลย แล้วก็กลายเป็นว่าจุดอ่อนของบาเยิร์นเนี่ย ตอนแรกผมมองว่าเป็นคู่เซนเตอร์นะโจนาธานทากับกับ อูปาเมกาโนแต่กลายเป็นแบ็กซ้ายขวาเว้ย โดยเฉพาะฝั่งซ้ายโจซิฟสตานิซิชอ่ะผมว่าเราโจมตีได้เยอะมากๆนะครับ เอางี้เกมรับของฝั่งเชลซีเนี่ย ผมว่าเราเป็นห่วงแค่หน้าคู่แค่คู่เซนเตอร์กับการที่โอลิเซ่เจอคูโคเรยาหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งนะฮะดูเหมือนว่าครึ่งแรกเนี่ยฝั่งของโอลิเซ่จะค่อนข้าง ดูดีกว่าคูคูเรยาเล็กน้อยแต่ไม่เยอะแต่ถามว่าการดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ถามว่ามันมันติดคูคูริยาก็ติดนะแต่ แต่แต่มีมีโอกาส มากกว่าเพราะโอลิเซ่แม่งกำลังมั่นใจแม่งมั่นใจมากคือคูคูริยาก็อยู่ในช่วงที่ peak แต่โอลิเซ่แม่งก็ peak เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย การเจอกันระหว่างโอลิเซ่กับคูคูริยาแม่งจะเป็นอย่างนี้ทั้งเกมคือผมบอกเลยถ้าวันนี้ไม่ใช่คูคูริยานะ เป็นกุสโต้หรือเป็นใครก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มสูงสุดอย่าลืมนะคูคูริยาเนี่ยคือแชมป์ยูโรนะครับผมบอกเลยถ้าเป็นคนอื่นน่ะแม่งปลายฉีกหมดนะเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นการสู้ที่สมน้ำสมเนื้อพอเข้าใจได้ว่ามีบางช็อตที่คูคูริยา ดวลกับโอลิเซ่แล้วแพ้ไปบ้าง ประตู หนึ่งศูนย์ เนี่ย นะฮะเอ่อ ประตู หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันเริ่มจากการที่ฟรีคิก แล้วนักเตะบาเยิร์นน่ะแม่งเตะบอลไปโดนกรรมการซึ่งมึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นข้อแรกเลย ใครเห็นด้วยกดหนึ่งคือมึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นคือ ผมพากบอลมาไม่เคยเห็นผู้เล่นบาเยิร์น ตั้งบอลแล้วเตะใส่กรรมการ นะฮะแล้วก็กลายเป็น drop บอลแล้วประเด็นคือตอน drop บอลเนี่ยมึงก็ drop ในช่วงที่ผู้เล่นเชลซีแม่งยังไม่พร้อม เนื่องไหมเท่ากับเหมือนมึงได้ฟรีคิกในระยะที่ใกล้ขึ้นน่ะ นะฮะ เออคือดูดูแบบเหมือนจะเข้มอ่ะแต่ไม่เข้มแล้วก็กลายเป็นเชลซีไม่พร้อมแต่ถามว่าเชลซีไม่พร้อมโทษเขาได้ไหมก็โทษเขาไม่ได้เชลซีก็ต้องพร้อมกว่านี้เพราะจังหวะเสียประตูผมเอะใจแล้วจังหวะโอลิเซ่เปิดอ่ะคนที่ตามเข้าไปประกบโอลิเซ่จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งคือเจ้าเปโดรนะ คือเจ้าเปโดรนะครับซึ่งเจ้าเปโดร ผมว่าทำไมจังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งทำไมคูคูริยาแม่งหัวทิ่มเลยวะปรากฏอ๋อไม่ใช่เป็นเจ้าเปโดรแล้วคูคูริยามันขยับเข้าไปในกรอบเขตโทษทำไมคูคูริยาขยับเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเพราะมันเป็นการ set up ในจังหวะฟรีคิก นึกออกไหมฮะคือลูกนี้ถ้าบาเยิร์นเปิดฟรีคิกหรือเล่นเล่นธรรมดาโดยที่ไม่ได้ฉลับผู้ตัดสินแล้วผู้ตัดสิน drop บอลน่ะคือผู้เล่นเชลซีอ่ะมันเซตไว้สำหรับฟรีคิกเพื่อนๆเข้าใจไหมฮะกดหนึ่งกดหนึ่งให้ทีนะถ้าเข้าใจคือเซตไว้สำหรับฟรีคิก เสร็จปุ๊บพอมาโดนกรรมการแล้วกรรมการ drop บอลให้เล่นต่อคือกรรมการเป่าอ่ะผมไม่ได้เป่ามองว่าแย่นะไม่ได้ตำหนิว่าโอ้โหพอบอลตามหลังมึงด่ากรรมการไม่ใช่นะแต่ผมมีความรู้สึกว่ากรรมการเป่าไม่มีศิลปะ ไม่รู้สิผมพากบอลไม่ค่อยเห็นน่ะที่แบบ ตั้งฟรีคิกแล้วมึงแล้วแล้วผู้เล่นเตะไปอย่างนี้นะ ถ้าเป็นผมนะผมอยากได้ฟรีคิกระยะใกล้อะ ระยะสมมติระยะสี่สิบห้าหลาผมตั้งบอลเตะยัดกรรมการเลย เหมือนได้ฟรีคิกใกล้ขึ้นกว่าเดิมอะถูกไหมเพื่อนๆอาจคิดแอบคิดแบบนี้ถูกปะก็เตะยัดผู้ตัดสินเลย จะได้เข้าไป drop บอลใกล้ขึ้น แอบคิดเหมือนกันนะถูกไหม เพราะฉะนั้นผมว่าลูกนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเกมรับเราผิดพลาดถามว่าผิดพลาดยังไงเกมรับจังหวะที่โอลิเซ่เปิดเนี่ยตรงนั้นไม่ควรเป็นเจาเปโดรที่เข้าไปไปดวลหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วพอเปิดเข้าไปเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าผิดพลาดจริงๆเราต้องมองในทีมเรานะ จังหวะปาดเข้ามาแม่งผ่านคูคูเรย่าผ่านโทซินผ่านโรเบิร์ตซานเชส ไปย้อนดูภาพเลยจังหวะนี้โรเบิร์ตซานเชสแม่งไม่แหย่ขาโทซินก็ไม่รู้ว่าไม่แหย่แต่ผ่าน สองสาม คนเข้าไปในเขตโทษได้ก็ต้องยอมรับว่าจุดนี้เราก็พลาดแล้วบอลที่เขาเปิดอ่ะบอลลึกเหมือนกันเว้ย บอลลึกซึ่งถ้าใครสะกิดตรงนั้นอ่ะมันเปลี่ยนทางได้หมด ผมว่าจุดนี้นะผมไม่ได้หาแพะนะ จุดนี้โรเบิร์ตซานเชส ก็ปล่อยให้บอลผ่าน ซึ่งไม่ถูกนะแต่ก็ถามว่าเขาเปิดโอเคไหมเขาเปิดดีแต่ถ้าไปดูภาพย้อนหลังเนี่ยบอลไม่ได้ห่างจากตีนโรเบิร์ตซานเชสเท่าไหร่นะ บอลแม่งเข้าไปในเส้นกรอบหกหลาเนี่ยแสดงว่าบอลมันลึกมากนะ อ่าลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าลูกแรกเราเรา ถ้ามองจากความผิดพลาดในของตัวเราเองนะคือหนึ่งเราเสียสมาธิ ด้วยจุดหนึ่งเราเสียสมาธิด้วยสอง บอลครอสเนี่ยเราดักกันไม่อยู่ด้วยอ่าอันนี้ชัดเจนแต่เดี๋ยวรายละเอียดจะมีอีกนะครับอันนี้ผมพูดถึงรายละเอียดประตูเพราะว่าเกมสนุกผมบอกเลย คนที่เปิดดูคู่อื่นเพราะลิเวอร์พูล สองศูนย์ แล้วใช่ไหมผมไม่แน่ใจ สองหนึ่ง เนี่ยไล่ สองหนึ่ง เกมนี้สนุก สำคัญที่สุดก็คือโอเคลูก own goal เราจะไม่ผมผมไม่ได้ไม่โทษชาโลบาเราไม่ควรโทษชาโลบานะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งเพราะมันบอลมันใกล้เขตโทษขนาดนั้นเราหวังว่าแฟนเชลซีในช่องผมเนี่ยจะไม่ไปตำหนิชาโลบาตรงที่ว่าชาโลบาแม่งอ่อนเข้าประตูตัวเองไม่เกี่ยวลูกนี้ยากสกัดยากครับเราต้องไม่โทษชาโลบาครับเราไม่ได้หาแพะมั่วๆนึกออกไหมในมุมผมนะชาโลบา ตรงนั้นถ้าโดนโทซินก็โทซินก็เข้านะครับ ลูก สองศูนย์ จากจุดโทษก็ต้องยอมรับว่าการเข้าบอลของไกเซโดจากการคล้องด้านหลัง ลูกนี้ไกเซโดมีส่วนผิดพลาดนะอันนี้เราคือไกเซโดชอบเข้าบอลแบบนี้ครับ แต่นี่มันคือเขตโทษอันนี้อันนี้ผมพูดวิจารณ์ตามความเป็นจริงนะ ถามว่าจุดโทษบาเยิร์นควรได้ไหมอ่ะผมถามเพื่อนๆควรได้ไหมตอบแค่ควรไม่ควรก็ได้ฮะเพื่อนๆ ผมว่าควรนะ เพราะลูกนี้ ไกเซโดเสียเหลี่ยมตอนแรกผมดูเลยว่าเฮ้ยมันจะมีสกิดบอลหรือเปล่ากล้องโฟกัสเข้าไปใกล้จังหวะคล้องไกเซโดพยายามจะล้วงจริงๆเป็นลูกเก่งไกเซโดนะ เป็นลูกเก่งไกเซโดนะ มันคล้องจากด้านหลังเว้ย มันคล้องลูกเก่งไคเซโดแต่นี่คือแม่งในกรอบเขตโทษแล้วมึงเจอแฮร์รี่เคนคือแฮร์รี่เคนมันตัวใหญ่กว่าไกเซโดเนี่ยนะพอจังหวะมันคล้องเข้าไปดึงข้างหลังอ่ะไม่มีการไม่มีการโดนบอลเลยนะครับไกเซโดเข้าแบบไม่โดนบอลเลย เข้าแบบไม่โดนบอลคือเราพูดแบบไม่กระแดะเราเราไม่ได้พูด เชียร์ข้างตัวเอง เสียเหลี่ยมลูกนี้ไกเซโดเสียเหลี่ยมคือไกเซโดเลือกที่จะจัดการกับจังหวะนี้ได้ดีกว่านี้อ่ะผมใช้คำนี้ ขาไม่ถึงครับลูกนี้ไปย้อนดูภาพใน replay ตอนเช้าก็ได้ ไกเซโดไม่โดนบอลเลย ไม่โดนบอลซึ่ง complete ครับเป็นจุดโทษ อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นจุดโทษจริง แล้วก็เคนเก่าด้วยเราเสียเหลี่ยมนะครับเสียเหลี่ยมคือเราเราเข้าแบบไม่โดนบอลเอาแค่เอาแค่เข้าบอล กับปะทะกับแฮร์รี่เคนแล้วเราไม่โดนบอลแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่เป็นจุดโทษ อันนี้สารภาพเลย สารภาพเลย แต่นี่แหละสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเพื่อนๆ ฟังพร้อมกันนะกดหนึ่งนะ ผมกำลังจะพูดอย่างนี้ครับเพื่อนๆว่าการได้ประตู สองหนึ่ง เนี่ย มันชัดเจนว่าเกมมันเปิดนะฮะอย่างที่ผมโพสต์ใน Facebook นั่นแหละ เกมมันเปิดและ เห็นได้ชัดว่าบาเยิร์นมีจุดอ่อนเป็นอย่างที่เราคิดเหมือนกันว่า บาเยิร์นมีจุดอ่อนในเกมรับเอาของคุณคุณตั้มด้วยนะฮะ แล้วผมเชื่อว่า ประตูต่อไป ถ้าเชลซีโดนจากจากดวลหนึ่งต่อหนึ่งจากโอลิเซ่หรือความยอดเยี่ยมของแฮร์รี่เคนก็ตาม สามหนึ่ง โอกาสจบมีแต่จะมีประตูเพิ่มอาจจะจบ สามสอง อย่างที่คุณตั้มบอกนี่แหละมีโอกาส แต่เกมมันเปิดมันไม่ใช่เกมที่เชลซีเล่นเพื่อนๆจำได้ไหมตอนที่เชลซีเจอบาเยิร์นยุคนั้นเจอพอตเตอร์ใช่ป่ะยุคพอตเตอร์เชลซีสู้ไม่ได้แต่เนี่ยมันมีโอกาส เกิดขึ้นเกมมันเปิดมากๆแล้วสำคัญคือเชลซีได้ สองหนึ่ง ไวคือถ้าสถานการณ์เชลซีเนี่ยเล่นแบบสูสีนะจริงๆมันถือว่าสูสีเหมือนกันนะ แล้วจบครึ่งแรกแบบ สองศูนย์ น่ะ นักเตะเชลซีแม่งจะเซ็งนักเตะเชลซีแม่งมีโอกาสจะถอดใจเราแม่งได้ประตู สองหนึ่ง เนี่ยแม่งเกิดจากการเข้าทำง่ายๆแล้วก็ซ้ายก็คือตอนแรกผมคาดการณ์ว่าคอนราดไลเมอร์เนี่ย ในการเจอกับ นักเตะเชลซีเนี่ย ผมว่าจะรับมือหนัก ผมลืมคิดไปว่าอีกฝั่งหนึ่งอะสตานิซิชในการเจอพวกมาโลกุสโตในการเจอพวก โคพาเมอร์ ผมว่าหนักเหมือนกัน ผมว่า สองหนึ่ง ประตู สองหนึ่ง เนี่ยสำคัญมากแล้วก็ถ้าเกมเป็นแบบนี้นะถ้าบาเยิร์นยังเล่นลักษณะ feeling แบบนี้นะ มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับประตูมีโอกาสเกิดขึ้น และถ้าในมุมผมมองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องโจนาธานทาเดี๋ยวผมพูดอีกทีนึง ในมุมผมมองนะ ถ้าเกมเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ดิผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เก่งนะแต่ผมถามเพื่อนๆเหมือนกันอาจจะคิดเหมือนกัน ผมว่าถอยริสเจมลงไปยืนตรง กุสโต้นั่นแหละแล้วไกเซโดกับเอนโซเล่นคู่กันแล้วเอากานาโชลงมา ถ้าเราจะเอานะ เอากานาโชลงมา จับเนโต้ไปยืนขวาเอาเนโต้ไปล่อกับซานิซิชแล้วกานาโช ไปล่อกับคอนราดไลเมอร์ ล่อทางแบ็คเขานี่แหละ นะครับล่อทางแบ็คเขานี่แหละผมไม่รู้ว่ามึงจะเอากิตเทนหรือจะเอาใครก็ตามนะ แต่ผมเนี่ยมองว่าควรจะโจมตีแบ็คซ้ายขวาเขา ควรจะเปลี่ยนถามว่าเล่นแบบนี้ได้ไหมได้แต่สักนาทีหกสิบหรือห้าสิบห้าสักหกสิบ นักเตะ ไม่รู้มึงจะปรับเจ้าเปโดมายืนทางซ้ายหรือยังไงก็ตามมีไปเสือกเอาไทลิกจอร์จลงอ่ะ ผมแนะนำว่าควรจะใช้ตรงเนี้ยแท็กติกตรงเนี้ยในการเล่นงานริมเส้นเพราะ ถ้าเอาเนโต้ไปดวลกับโจซิฟสตานิซิชครึ่งแรกอ่ะเนโต้เหมือนยืนทางซ้ายเยอะเห็นไหมเพื่อนๆ ผมว่าเอาเนโต้ดวลกับสตานิซิชแม่งสนุก สนุกแล้วเกมรับบาเยิร์นพร้อมจะเสีย ประตูได้เหมือนกันนะพร้อมจะเสียประตูได้เหมือนกันส่วนเรื่องหนึ่งอ่ะคุณตั้มของคุณมาก เอาการ์นาโชหรือเอสใช่เอสเตวาลถูกต้องเอสเตวาลก็ได้แต่แต่ผมมองว่า ผมมองว่าเอาการ์นาโชยืนซ้ายแล้วเอาประสิทธิภาพเปโดเนโตยืนขวาแต่ผมเชื่อว่าเอสเตวาลได้เล่นแน่คือเอสเตวาลเนี่ยถ้าดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับสตานิซิชน่ะก็ปลายไข่ฉีกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าผมเลือกนะ ผมอยากได้เอสเตวาลเหมือนกัน แต่การที่ต้องโยกเปโดเนโตไปยืนฝั่งซ้ายเนี่ยแม่งเป็นสิ่งที่เสียดายของอ่ะเพื่อนมาสังเกตไหมใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งเปโดเนโตไปเล่นทางซ้ายอ่ะ แม่งดูผิดธรรมชาติเมื่อกี้มีคนข้อความมาบอกว่า พี่วันนี้เปโดเนโตดูผิดธรรมชาติใช่ผมรู้สึกว่าเสียดายคือถ้าถ้าเอสเตวาลแม่งยืนปีกซ้ายได้อะแล้วเนโต้ยืนขวานี่แม่งดีเลยเพราะฉะนั้นผมผมชอบนะผมชอบผมมองว่าเอสเตวาลเนี่ยประสิทธิภาพดีอยู่แล้วแต่ผมเสียดายไม่อยากให้เนโต้ไปยืนซ้าย ไม่อยากให้ไปยืนซ้ายเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยอ่ะพอพูดถึงจังหวะในเกมอ่ะเอ่อโอลิเซ่เนาะโอลิเซ่ที่ผลักคูคูเรย่าใครเห็นอยู่ช็อตเนี้ย ผมว่าลูกนี้ต้องเหลืองเพราะ ไม่ได้มีบอลเลยไม่ได้มีเจตนาจะ คือถ้าเป็นผู้ตัดสินเมื่อวานนะผู้ตัดสินสโลเวเนียนะ คือจังหวะเนี้ยผมผมยังไม่ได้พูดถึงอุปาเมกาโน่นะจังหวะโอลิเซ่ไปผลัก แม่งเป็นการผลักแบบแบบรู้อยู่แล้วว่าต้องไล่บอลน่ะ แล้วแบบถ้าวิ่งเบียดเบียดกันว่าแบบคือมือ hand off ออกมาชัดเจน ช็อตเนี้ยยังเคลียร์กว่าอุปาเมกาโน่นะผมพูดเลยช็อตเนี้ยต้องเหลืองครับ ช็อตเนี้ยต้องเหลืองครับอันเนี้ยชัดเจนมาก อันเนี้ยผู้ตัดสินเพราะว่าแม่งเป็นการผลักแบบไม่มีอะไรเลยอะ ถ้าเป็นเราไปเล่นบอลด้วยกันเองนะผมพูด กับเพื่อนๆเลยนะ ถ้าเป็นบอลที่เราเล่นด้วยกันเองมีเรื่องครับผลักอย่างเงี้ยถูกไหมเพื่อนๆจริงไหม ถ้าไปเล่นด้วยกันเองบอลเจ็ดคนบอลสิบเอ็ดคนเล่นไล่ไล่ไล่บอลแล้วผลักแบบนี้มีเรื่องครับ มีเรื่องแน่นอนต้องเหลืองลูกนี้ต้องเหลืองแล้วหลังจากนั้นน่ะ เจ้าเปโดจังหวะแตะแล้วโดนโอลิเซ่ดักสองช็อตติดติดกันไม่เหลืองนี่แหละความระยำตำบอลอันนี้ข้อแรกเลยส่วนอีกข้อหนึ่งไอ้ลูก ไอ้ลูกโจนาธานทาที่งัดกับกับเจ้าเปโดอันนี้ผมพูดตรงๆสารภาพนะ ผมไม่ได้เห็นจังหวะที่เขาตั้งใจเจตนาตีศอกไม่ไม่รู้เพื่อนๆเห็นว่าเจตนาหรือเปล่า แต่ จังหวะวิ่งเบียดกันในจังหวะบอลสวนกลับ แล้วมีการเหนี่ยวมีการดึงเรื่องใบเหลืองเป็นเรื่องปกติครับ เรื่องเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าผมไม่เห็นไงว่าเขาตีศอก เนี่ยว่าว่าวิ่งมาแล้วตั้งใจศอกเล่นนอกเกม แต่เนี่ยมันเป็นการเบียดกันมาแล้วเหนี่ยวมีดึงแขนอาจจะ วิ่งมาแล้วฟาดไปที่คอ แต่ถ้ามีเจตนาในการเล่นเล่นนอกเกม วี อาร์ ทักแน่นอนครับ วี เอ อาร์ ทักแน่นอน ผมไม่เห็นผมเห็นไม่ชัดเจนไง ผมไม่แน่ใจว่าเขาศอกหรือเปล่าไง ไม่แขนในการวิ่งด้วยกันอ่ะเบียดอ่ะมันเป็นเหลืองได้ครับ มันเป็นเหลืองได้ ผู้ตัดสินไม่ได้ผู้ตัดสินมองเจตนาว่าโจนาธานทา ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคู่แข่ง นึกออกไหมฮะเออเป็นท่อนแขน คือถ้าเขามองว่าเจตนาจะดึงหัวเจ้าเปโดเหมือนเหมือนตอนที่ไอ ใครนะไอเจ้าเนเวสที่ไปดึงหัวคูคูริยาอันนี้มันมันนอกเกมชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า วี เอ อาร์ นะ อันนี้อ่าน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 เกมนะว่า วี เอ อาร์ คงสะกิดบอกผู้ตัดสินว่าเฮ้ยมันไม่ได้ตั้งใจศอกชัดเจน เพราะถ้าตั้งใจศอกอ่ะ มีโอกาสโดนแดงสูงแต่แต่ โจนาธานทาเนี่ยจะเป็นบ่อแน่นอน เพราะติดเหลืองแล้ว แล้วดูลนแล้วด้วยนะครับอ่าคิมมินแจลงใช่ไหมอ่าเห็นไหม อ่าแสดงว่าแสดงว่ามีลนแสดงว่ามีลนมันเช็คแล้วครับ มันเช็คแล้ว ในห้อง วี อาร์ มันเช็คแล้วครับ มันเช็คแล้วมันถึงไม่ให้ใบแดงไง มันเช็คแล้วมันมองเห็นแล้วว่าไม่ได้เป็นเจตนาในการที่จะตั้งใจ ทำร้ายคู่แข่งนะครับ อ่า นะแล้วก็ครึ่งหลังนะ ผมบอกเลยนะ ตัวที่จะเปลี่ยนเกมได้นะ อย่าปล่อยให้โอลิเซ่ได้บอลบ่อยๆครับ อย่าปล่อยให้โอลิเซ่ได้บอลบ่อยๆ บอกเลย นะครับ เปเชนำอาตาลันตาสองศูนย์แล้วนะ อย่าปล่อยให้โอลิเซ่ได้บอลบ่อยๆ ถ้าโอลิเซ่ได้บอลบ่อยๆ เราเหนื่อยนะครับ ผมใช้คำนี้เลย เราเหนื่อยแน่นอน นะครับ คิมินแจลงใช่ไหม แทนใคร แทนโจนาธานทาใช่ป่ะ เออ แสดงว่าเปลี่ยนถูกจุด ถือว่าแก้เกมดีครับกอมนี เพราะว่าถ้าถ้าสถานการณ์ใบแดงเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ครึ่งหลังกลับมาแล้วนะครับ เกมเปิดมากนะครับเพื่อนๆ เกมเปิดมาก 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 ไม่ใช่เกมที่เราโดน สองศูนย์ แล้วเข้านอนนะครับ ไม่ใช่เกมนั้นขอบคุณวิลสันด้วย อ่า ต้องไปดูวิดีโอใน Twitter ถูกต้อง อ๋อ แม่งจ้วงท้อง ไอ้เหี้ยถ้าจ้วงท้องต้องแดงนะ ผมยังไม่เห็นไง เนี่ยบอลสวนกลับเอา จับบอลไม่ดี เนี่ยบอลบอลสวนกลับไอ้สตานิซิชอะมีปัญหาแน่นอน มีแน่นอนล้ำหน้านะครับ เออ โอ้โห ดูไปด้วยกันสงสัยไม่ไหว ไอ้หลุยส์ดิอาสมาไล่แล้วอะหลุยส์ดิอาสต้องลงมาช่วยไล่นะครับ เราต้องโจมตีแบ็กซ้ายแบ็กขวาเขานะครับ ถ้าเราไม่โจมตีแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ย เราเหนื่อยนะครับ ถ้าเราจะเจาะให้ได้โจทันทาออกแล้วครับ ถือว่าเปลี่ยนตัวถูกนะครับ เปลี่ยนถูกเลยเพราะลนลานมากนะครับ อืม ไม่คิมมินแจมันยังมีอุปเมกาโนประคองไงแต่ผมเชื่อว่า คือโจเซฟสตานิซิชเนี่ยตอนเล่นกับเลเวอร์คูเซนเนี่ยคือสตานิซิชเล่นหลายตำแหน่งมากนะครับแบ็คขวาด้วยกองกลางด้วยนะครับ แต่ตอนที่ผมบรรยายเลเวอร์สตานิซิช ผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าใช่ จำได้ว่าไม่เคยเล่นแบ็คซ้ายนะ ไม่เคยเล่นแบ็คซ้ายนะครับนี่เป็นแบ็คแก้ขัดนะครับเพราะอย่าลืมว่าอัลฟองโซเดวิสเจ็บราฟาเอลเกเรโรไม่ฟิตนะครับ เกมเปิดนะครับผมหวังว่าชาโลบากับโทซินจะนิ่งขึ้นเพราะว่าครึ่งแรกโดนเร็วไปหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวมาว่ากันครึ่งหลังครับมาว่ากันครึ่งหลังรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่บอกเพื่อนๆเลยนะ ลุกไปเยี่ยวต้องถือ iPad ไปด้วยรับรองเกมสนุกแน่นะครับ มีโอกาสมีประตูเกิดขึ้นนะนอกจากกรณีที่บาเยิร์นดึง tempo เกมไว้อะ ดึงเกมอะบาเยิร์นเล่น safe อะอาจจะไม่มีประตูแต่ผมเชื่อว่าด้วยหลังแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับมาว่ากันหลังเกมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ลาไปก่อนขอบคุณ LEO ด้วยนะครับ LEO รวมกันมันกว่าเดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมครับ